เติมเกมถูกปลอดภัยมั่นใจเพจ Lucky Coin เติมได้ 2 ระบบทั้ง Android และ iOS สะดวกรวดเร็วทันใจ จดทะเบียนการค้าถูกต้องไม่โดนแบนไม่ refund เปิดยาวนานมากว่า 5 ปี รับส่วนลดทันทีเติมวันนี้กับ Lucky Coin
สวัสดีมากครับกับสวัสดี FC ทุกคนเช่นเคยกันด้วยแล้วกันนะครับโอเคครับวันนี้เดี๋ยวเรามาดูนะผมว่าถ้าเราจัดทีมแบบกลางโล่งๆนะทุกคนจะทำให้เราเนี่ยเป็นแบบไหนนะครับนี่ที่น่าจะยกตัวอย่างเป็นแผนของคู่แข่งนะครับที่จัดมาก็คือ 4114 นั่นเองนะครับแนะนำว่าการเล่นเนี่ยผมไม่ว่าจะเป็นการไต่แรงหรือว่าเล่นอีเวนต์อะไรต่างๆนะครับแนะนำว่าให้มีกองกลางเยอะๆนะทุกคน กลางเยอะในที่นี้ก็คือให้แบบกลางมันยืนตำแหน่งแน่นๆนะผมถ้าเราเล่นกลางโล่งเนี่ยโอกาสเกมรุกเนี่ยมันก็ดีนะครับผมมันมีหน้า4ตัวก็จริงนะครับแต่ว่าเมื่อเราโดนสวนนะครับหรือว่าการขึ้นเกมของคู่แข่งถ้ากลางเขาเยอะกว่านะครับผมมันจะทำให้ แผนของเราหรือว่าทีมของเราเนี่ยเสียเปรียบนะทุกคนเสียเปรียบยังไงเดี๋ยวมาดูกันนะครับผม เดี๋ยวที่น่าจะยกความเสียเปรียบของคู่แข่งให้ดูนะครับมาที่จังหวะนี้ครับให้ออกมาเมสซี่เข้ากลางมายังไม่มีอะไรแล้วเติมมาเห็นไหมตรงกลางเนี่ยโล่งเลยนะครับผมถ้าจัดแผนโล่งเนี่ยมันจะทำให้ ฝั่งคู่แข่งหรือว่าคนที่เขาเล่นกลางเยอะๆเนี่ยเก็บบอลได้เยอะกว่านั่นเองนะครับผมแต่มาจังหวะนี้ครับให้มาเข้ากลางมาที่มากิเลเล่เอาดูครับบอลแดนกลางของเรากับเขานะผมมาตอนนี้เราเก็บบอลได้เยอะกว่านะผมเรียกได้ว่าเก็บบอลแบบทุกเม็ดเลยนะทุกคนนะมาที่จังหวะนี้นะจังหวะนี้จ่ายพลาดเลยครับแล้วมาจังหวะนี้ตามช่องมาแล้วหลุดดื้อๆแล้วลูกนี้ได้สับก่อนนะครับมา1-0ครับเขาเปิดเราก่อนนะครับแม้ว่าแผนเขาเนี่ยจะมาแบบโล่งๆครับแต่ว่าเราก็ตามมาติดๆครับแล้วจังหวะนี้เมสซี่จัดให้ครับลูกนี้ 1-1 ครับจากเกียร์ยิงครับลูกนี้เรียกได้ว่าเอาประตูคืนก่อนแล้วกันนะครับทุกคนเดี๋ยวจะพูดให้ดูครับว่ามันเป็นยังไงครับมาเมื่อเขาเล่นกลางโล่งนะทุกคนโอกาสที่เราจะเก็บบอลได้นะครับนี่เห็นไหมกลางของเราเดี๋ยวจะเยอะกว่าเขาเนี่ยผมเวลาที่เราโต้เกมขึ้นมานะครับถ้าเรามีกลางเยอะกว่าเห็นไหมแดนกลางเนี่ยคือโล่งเลยนะครับผมแล้วทำให้แบบคู่แข่งเนี่ยเก็บบอลไม่ได้นั่นเองนะผมทำให้เราเนี่ยขึ้นบอลได้แบบแม่นยำมากขึ้นนั่นเองนะครับผมและเป็นบอลต่อเนื่องของคู่แข่งครับแล้วให้มาจังหวะนี้หลุดมาแล้วครับเอ็มบัปเป้เรียกประตูมาครับจังหวะนี้โอ้โหเกือบไปเหมือนกันครับฝั่งเราเรียกได้ว่าเขาก็สวนเร็วเหมือนกันครับแต่ไม่เป็นไรครับเราเก็บบอลแดนกลางได้เยอะกว่าครับแล้วมาให้จังหวะนี้ครับแล้วเมสซี่จังหวะนี้เข้าซ้ายก็เรียบร้อยสิครับแบบนี้ไม่รอดครับนี่ครับดูแผนของเขาครับกลางมีแค่2ตัวนะทุกคนมีแค่ตัวรุกแล้วก็ตัวรับนะครับผมถ้าเพื่อนๆเล่นแบบนี้เนี่ยถ้าเล่นแบบอินดี้เนี่ยก็ไม่เป็นไรนะทุกคนเล่นแบบ สบายๆหรือว่าชิวๆเนี่ยไม่เน้น ผลหรือว่าเน้นคะแนนเนี่ยก็เล่นไปเลยนะผมแต่ว่าถ้าเน้นแบบ ขึ้นแรงหรือว่าไต่แรงเนี่ยไม่แนะนำให้เล่นเนี่ยผมเวลาที่แบบโดนคู่แข่งโต้เนี่ยคือโอกาสที่จะเสียมันเยอะมากเห็นไหมโอกาสมันมาเรื่อยๆเลยนะครับถ้ากลางเราโล่งเนี่ยคือเรียกได้ว่ามีโอกาสให้กองหน้าฝั่งตรงข้ามเนี่ยเข้ามาเข้าทำในการยิงประตูได้แบบเยอะมากมายเลยนะครับผมมาเห็นไหมตอนนี้คู่แข่งเนี่ยโดนไปแล้วนะครับผม3 เม็ดแล้วนะครับผมไม่กี่นาทีนะทุกคน บางทีเนี่ยอาจจะยิงได้ก็จริงนะครับในลูกแรกแต่ว่า หลังจากนั้นเนี่ยคือมันจะเป็นเกมของคนที่เข้าเล่นกลางเนี่ยทั้งเกมเลยนะทุกคนนี่ครับมา นี่ให้มาเอ็มบัปเป้ได้ลองสับเลยครับแต่ว่าจังหวะนี้ก็หลุดกรอบออกไปครับครึ่งแรกนิวจัดไปให้แล้วนะผม3-1ครับหลังจากที่แบบเขาจัดแบบกลางโล่งมานะผมกลางโล่งเมื่อไหร่บอกเลยว่าชิปหายเมื่อนั้นนะทุกคนมาที่จังหวะนี้ครับตามเกมมาแล้วเอโต้ยังไงยังไม่ผ่านเอโต้มาไม่ใช่เอโต้ครับเป็นมาเกเล่ครับเข้าไปชนมาได้ครับแล้วให้มาเมสซี่คืนมาเห็นไหมกลางของเราเนี่ยอยู่เต็มสนามเลยนะผมในส่วนของแดนกลางครับแล้วจังหวะนี้ได้ลองตัดยิงครับแต่ว่ายังไม่มีประตูครับลูกนี้ มาใหม่ครับเห็นไหมเขาออกเกมมาก็ไม่ผ่านแดนกลางนะผมเพราะว่ากลางที่แบบมันจะมาสร้างสรรค์เกมเนี่ยคือมันไม่มีนะคือมันมีแค่เดอะบอยตัวเดียวอ่ะถ้ามันอยู่ในตำแหน่งที่ไม่ถูกก็คือมันเก็บบอลไม่ได้แน่นอนครับมาที่จังหวะนี้ครับให้มา เดวีครับเติมเกมมาเติมเกมเข้ากลางเห็นไหมกลางของเราเนี่ยโล่งเลยครับนี่เห็นไหมมีพื้นที่ในการเล่นสร้างสรรค์เกมเยอะแยะมากมายนะครับถ้าเพื่อนๆจัดรูปแบบแผนหรือว่าเล่นกลางแบบน้อยๆแบบนี้เนี่ยลองไปปรับเปลี่ยนกับตัวเองดูนะทุกคนเพราะว่าการเล่นกลางน้อยๆเนี่ยผมทำให้คู่แข่งเนี่ยบุกเราได้ทั้งเกมแน่นอนเนี่ยผมเพราะว่า เราเก็บบอลไม่ได้เนี่ยมันก็จะเป็นบอลของคู่แข่งนั่นเองครับแล้วให้เข้าในมาจังหวะนี้เอโต้ลองยิงดูก็ยังติดเซฟเลยครับ แต่ว่าก็ไม่เป็นไรครับมาที่จังหวะนี้เดอบรอยจ่ายออกมาเห็นไหมกลางของเราตัดเกมได้แบบแทบทั้งหมดเลยนะทุกคนเรียกได้ว่าเก็บเรียบอ่ะนะครับแล้วจังหวะนี้ก็ จ่ายพลาดอ่ะนะครับคือเขาออกบอลไม่ได้ครับจังหวะนี้เห็นไหมก็โดนเราแบบยิงนิ่มๆไปนะครับลูกนี้เป็น 4-1 ไปแล้วนะครับผม ก็พยายามอย่าเล่นกลางแบบน้อยๆนะทุกคนพยายามเล่นกลางเยอะๆนี่ครับอย่างน้อยก็ 2-3 ตัวในส่วนของแดนกลางนะทุกคนจะเป็นแผนไหนก็ได้นะครับ ทีมไหนก็ได้แต่ว่าอย่าจัดกลางแค่2ตัวหรือว่าจัดกลางโล่งๆแบบนี้เนี่ยโอกาสที่จะเสียประตูเนี่ยมันเยอะเลยเนี่ยผมเวลาที่คู่แข่งเขาโต้กลับหรือว่าทำเกมได้แล้วเนี่ยเห็นไหมโอกาสที่แบบมันโล่งๆเนี่ยคือมันเลือกได้เลยนะครับซ้ายขวาจะเลือกฝั่งไหนเนี่ยผมจ่ายแบบชิ่งกันได้ตลอดเลยนะครับคือถ้ามันบอลมันถึงแดนหน้า โอกาสที่กองหลังมันจะกันได้เนี่ยมันก็ไม่ได้มีมากมายนะไม่ได้มีเยอะนะผม เรียกได้ว่ามันอันตรายต่อทีมตัวเองนะครับถ้าจัดกลางน้อยนะทุกคนแนะนำว่าอย่าจัดกลางน้อยแบบนี้นะครับถ้าจัดแบบนี้ก็จะผลออกมาประมาณนี้เลยนะครับผมการเล่นก็พยายามจัดกลางให้มันเยอะกว่านี้นะครับผม
หากดูแล้วชอบใจอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด SUBSCRIBE เพื่อเป็นกำลังใจให้กับเราด้วยนะครับขอบคุณครับที่ติดตาม